สวัสดีครับ ผมลุงหวานเกษตรไลฟ์สไตล์คนโคราชนะ วันนี้ลุงหวานก็ จะพามาดูการปลูกของลุงหวานนะ การปลูกกล้วยห้าแถวนะ กล้วยน้ำว้า นะ ตามไปด้วยมีน้อยนา มีมะพร้าว โดยไม่มีระบบน้ำนะ ใช้ ธรรมชาติล้วนๆนะดูกล้วยของลุงหวานนะ ระบบธรรมชาติของลุงหวานนะ นะดูลูกมันนะ นะเป็นสิบหวีนะ ดูเดี๋ยวพามาดู เพื่อนๆจะพาไปดูนะลุงหวานจะพามาดู การปลูกกล้วยของลุงหวานจะปลูกเนี้ย เนี่ยจะมีเห็นไหม เนี่ยจะมีน้อยหนานะเนี่ย มีมีหนามะพร้าวกล้วย เนี่ยลุงหวาน ปลูกยาวไปนู่นเลยนะ เห็นไหม เป็นร้อยเมตรเลยนะห้าแถวเป็นร้อยเมตรนะ กล้วยน้ำว้าเป็นลงลงเป็นร้อยนะนะ เนี่ยมะพร้าวมันก็มี บางบางบางหลุมมันก็ตายนะลุงหวานก็เอามาแซมนะ มันใหญ่บ้างอ่าเล็กบ้างคือลุงหวานแซมนะเพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำนะ เห็นไหม นี่คือน้อยหนานะเราปลูกเลยน้อยหนาฝ้ายนะหนูน้อยหนาฝ้ายกลางดงนะลูกใหญ่ลูกใหญ่นะน้อยหนาฝ้ายกินอร่อยนะครับนะเนื้อฟู ของลุงหวานนี่ใช้แบบธรรมชาติล้วนๆนะเนี่ย เนี่ยลุงหวานจะปลูกนะนะ มะพร้าวต้นเริ่มใหญ่แล้วนะน้อยหนาก็เพิ่งลงไปนะปีนี้ นี่ก็ลงไปกล้วย อันนี้กล้วยไข่ ดูลุงหวานปลูกอันนี้น้อยหนาน้อยหนาครั้งที่แล้วนู้นปลูกไปเลยนะเนี่ย เนี่ยยาวไปนู่นเลย ลุงหวานก็เป็นคนเกษตรที่เกษตรไม่ได้สะอาดนะคือ ลุงหวานจะเขาเรียกว่าอะไร จะมาใส่ปุ๋ยลุงหวานก็จะมาแค่ เรียกว่าอะไรนะ เนี่ยลุงหวานจะตัดตัดกบกบหญ้า ไม่ให้เตียนเลยนะลุงหวานเนี่ย เอาขนาดนี้ เกษตรขี้เกียจอย่างลุงหวานคือเก็บความชื้นนะครับนะเนี่ย ไม่ต้องสะอาดมากนะนี่เราก็ เขาเรียกอะไรนะเนี่ย โยงบริเวณที่เรา จะใส่ปุ๋ยนะปุ๋ยเม็ดปุ๋ย เนี่ยปุ๋ย ปุ๋ยพวกขี้หมู ขี้หมูเม็ดนะ ผสมเคมีเล็กน้อยแค่นั้นเองนะไม่ต้องเอาเยอะนะ ก็จะใช้นะ เนี่ย นี่ก็เป็นส่วนนู้นก็เป็นอ้อยอ้อยอ้อยส่งโรงงานนะ ดูสภาพนะจะเป็นงี้นะของลุงหวานเกษตรง่ายสไตล์ลุงหวานนะ ไม่ตายนะเนี่ยกล้วยปลูกหน้าแล้งหน้าแล้งปีที่แล้วนะ ช่วง ช่วงประมาณธันวานะ ยังยังไม่ถึงปีเลยนะ มันมีใหญ่บ้างเล็กบ้างเพราะเนื่องจากลุงหวานลองทดสอบพวก มูลสัตว์ปุ๋ยขี้งูขี้งัวเนี่ย เนี่ยที่ลุงหวานเนี่ยไอ้ใหญ่ๆนี่ลุงหวานลองลองบำรุงดีๆนะอันนี้ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะปล่อยตามเบอร์แต่ก็ไม่ตายนะ คือนั่นแหละอย่างลุงหวานปลูกอะ ใช้ ใช้ขี้วัวน้ำหมักนะลอง ก้นหลุมนะ ละเลงให้มันเละๆแล้วก็ปลูกเข้าไปนะหน้าแล้ง แล้ว หน้าแล้งนี่ลุงหวานจะลงอีกนะ ลงอีก นะลงไปเรื่อยๆมีที่ว่างลุงหวานจะลงไปเรื่อยๆลุงหวานชอบปลูกหน้าแล้งไม่รู้เป็นไร ลุงหวานว่ามัน พอเขาเรียกว่าอะไรนะ พอมันติด มาเจอหน้าฝนปุ๊บมันก็จะติดเลยนะ มันดีนะ เนี่ยช่วงเนี้ยเหมาะเลยนะ เหมาะเลยเนี่ยลาพรรษาปลูกไปเลยใครว่าปลูกกล้วยลาพรรษาออกเครืออะไรก็ว่า เครือมันจะเล็กมันอะไร อย่าไปอย่าไปเชื่อมากนะวิชาการ เนี่ยลุงหวานที่ออกลูกออกอะไรที่เห็นไหม นั่นก็ปลูกเหมือนกันหน้าแล้ง มันไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะ ไอ้สไตล์สไตล์วิชาการกับที่ เอามาปฏิบัติจริงมันคนละเรื่องเลยคนละเรื่องนะมันใช้กันไม่ได้หรอกเอาเกษตรมันต้องเกิดจากการเรียนรู้ของเราเองนะ มันจริงแบบ มันจะทำให้เรารู้นะ ว่าจริงไม่จริง บางสิ่งบางอย่างในตำรามันไม่ใช่กับการปฏิบัตินะ มันคนละเรื่องเลยนะ นี่ความคิดของลุงหวานที่ลุงหวานทำมานะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม